สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้เช้าวันพฤหัสที่สวีเดนนะคะ ตอนนี้ประมาณ8:30กว่าแล้วค่ะ8:30กว่าแล้วค่ะ เช้านี้ที่สวีเดนอากาศดีค่ะพระอาทิตย์แรงปูด ดูธรรมชาติเช้ากันนะคะ นี่ค่ะ ที่สวีเดน สวยค่ะ เช้า แต่อากาศยังเย็นนิดหน่อยนะคะ ยังไม่ร้อนดีค่ะ ก็สวยค่ะ ดูนะคะ ธรรมชาติที่สวีเดนเช้าๆ นี่ค่ะ สวีเดน God morgon God morgon ของสวีเดนแปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ ของประเทศไทย ติชมวิดีโอได้นะคะ จะได้ปรับปรุงค่ะ จะได้เป็นๆค่ะ ช่วงนี้ทำวิดีโอไม่ค่อยเก่ง เริ่มหัดใหม่ ยังไงก็ ฝากติดตามช่องวรรณาสะใภ้สวีเดนให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูค่ะ วันนี้ ทำวิดีโอสั้นๆค่ะ เพราะไม่มีเวลาค่ะ ต้องไปทำธุระข้างนอกอีกแล้วนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องวรรณาสะใภ้สวีเดนให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ